ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเคยมีเรื่อง บุรุษด้วน บุรุษคนหนึ่งแขนด้วน นะ ที่บ้านบุรุษด้วนเขาจะมีการจัดภัตตาหาร ไว้สำหรับเป็นสลากภัตเพื่อให้ภิกษุสงฆ์เนี่ยมานะมารับ นะ <coughs> แต่บุรุษด้วนเนี่ยแกเป็นคนที่ พูดจาไม่รู้เรื่องนะพูดชอบถามอะไรวกๆวนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแกก็จะไปถามพระว่า อย่างเช่นนะยกตัวอย่างอย่างเช่นไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอย่างเงี้ยนะ ถามอะไรวกๆวนๆที่แบบมันไม่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยนะ พระก็ฟังแล้วก็งงอะไรของบุรุษด้วนคนนี้ พระสงฆ์ก็เลยรำคาญ เขาก็เลยไม่มีใครไปเอาสลากภัตที่บ้านนั้นเลย นะเขารู้สึกว่าไปทีไรแล้วเขาถามอะไรเหมือนคนคือเกิด เออไม่อยากไปอ่ะไปแล้วถามมันจะไปตอบได้ยังไงคำถามแบบนี้คำถามวกๆวนๆคำถาม กวนประสาทนะ แต่บุรุษด้วนเนี่ยก็สำคัญว่าตนเป็นบัณฑิต นึกออกไหมสำคัญว่าตนเป็นบัณฑิต นะ ทีนี้ พอมาถึงที่ประชุมสงฆ์เขาก็เลยถามว่าอ่าในหมู่บ้านนั้นมีคนได้ไปรับสลากภัตบ้างไหมว่าอย่างนั้น โอ้ไม่ไปเลย เพราะมีบุรุษด้วนเขาชอบถามอะไรวกๆวนๆว่าอย่างนั้น อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปเองว่าอย่างนั้นจะไปกำลาบบุรุษด้วนคนนั้นหน่อย นะ โอ้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะเนี่ยเขาดีใจมากเลยนะมีพระที่จะไปปราบบุรุษด้วนคนนั้น นะมีพระสงฆ์ที่จะเข้าไปปราบบุรุษด้วนผู้ที่ คอยกวนคอยกวนแบบคอยถามวกๆวนๆเนี่ย พระสงฆ์นี่ดีใจมากเลยถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยว่างั้น นะพอไปถึงก็ถามก่อนเลยก่อนที่ท่านจะมารับสลากภัตเนี่ยท่านต้องตอบคำถามเราให้ได้ก่อนว่าอย่างนั้น นะพอกำลังจะถามปุ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอให้ เราได้ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนว่าอย่างนั้น ก็เข้ามาทำธุระเสร็จเอาบาตรให้ พอเขาจะถามอีกก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถามเลยนะตอนนี้ยังไม่สะดวกขอทำธุระให้เสร็จก่อน นะก็รับของเสร็จเรียบร้อย ก็เดินไปท่านยังไม่ตอบคำถามเลยเนี่ยท่านบ่ายเบี่ยงนะเนี่ยว่าอย่างนั้น แล้วอ๋อเราจะตอบอยู่ ท่านอย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยไปท่านไปส่งผมก่อนว่าอย่างนั้น นะ บุรุษด้วนก็ถือบาตรไปด้วยนะถือบาตรด้วย ถามว่าพระเหมือนกันหมดนะอะไรเงี้ยพูดกวนประสาทนะพระนี่เหมือนกันหมดเนาะอะไรเงี้ย นะตอบไม่ได้ก็ทำเป็นเฉยเฉยไม่ยอมตอบไม่ยอมอะไร พอออกจากบ้านไปเข้าไปสู่ป่า นะบุรุษด้วนก็ถามขึ้นมาอีกนะ ถามว่า เมื่อไหร่ท่านจะตอบคำถามเนี่ยท่านไม่ต้องบ่ายเบี่ยงเลยนะว่าอย่างนั้น พระก็บอกว่าอ้าวมาเราจะตอบท่านเองว่าอย่างนั้น นะ เขาก็รับบาตรมาเขาก็ ฟาดปากทีเดียว <laughs> หงายท้อง นะหงายท้องเลยนะ ฟาดปากเสร็จเนาะกระทืบซ้ำมานะพระ กระทืบบุรุษด้วนกลางป่า <laughs> ในสมัยพุทธกาลนะเนี่ย <laughs> บุรุษด้วนนี่หวาดระแวงกลัวพระไปเลยทีนี้ นะ บุรุษด้วนผู้นั้นเนี่ยโอ้ยอมแล้วยอมแล้วอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยว่างั้น นะ เขาเอาอะไรนะเอามูดยัดปากด้วยนะเอาขี้ยัดปากด้วยมูดนะอุจจาระ นะเอาขี้ยัดปากด้วย นะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาบุรุษด้วนเนี่ยไม่กล้าไปกวนพระอีกเลย นะไม่กล้าไปเห็นเห็นพระปุ๊บหลบเลยหนีอย่างเดียวเลยหนีอย่างเดียวเลย นะ พอผ่านกาลเวลามาคนก็ถามถึงเรื่องนี้พูดคุยกันในสภาในที่นั้น นะ บุรุษด้วนคนนั้นไม่มาเบียดเบียนพระอีกเลยว่าอย่างนั้น นะ พอดีพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาพอดีก็เลยถามพวกเธอกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ว่าอย่างนั้น กำลังพูดถึงเรื่องบุรุษด้วน นะผู้ที่ยี่ ยี่ยวนกวนประสาทพระว่างั้น พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้มีในชาตินี้เท่านั้นนะว่าอย่างนั้น ในชาติก่อนก็เคยมีอย่างนี้มาแล้ว นะ นะคือคน นะคือเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยในสมัยนั้นต้องยกต้องเล่าให้ฟังในสมัยนั้นก่อนที่จะมาเป็นบุรุษด้วนเนี่ย นะ มี เศรษฐีกลุ่มหนึ่ง นะไปกินน้ำไปกินเหล้ากันอยู่ในกลางป่านะไปกินเหล้าเหล้านี้ก็เลยหกลงไป นะพอหกลงไป แล้วมันระเนระนาดกระจัดกระจายกันหมดเลย มันมีหนอนกินโมด หนอนกินโมดก็คือหนอนที่มันกินอุจจาระนะนะ หนอนกินโมดกินโคดได้กิน นะก็เลย ก็เลยมากิน โมดกินโคดพร้อมกับ กินเหล้าเข้าไปด้วยคือมันเปื้อนกันมันละคนกันอยู่ นะ พอกินพอกินเหล้าผสมโมดกับโคดแล้วก็เมาทีนี้ นะพอเมาเสร็จก็กระดึบกระดึบไป โมดมัน มันมันอ่อนไหวใช่ไหมเขาก็โอ้ นี่แผ่นดินกำลังจะสูบเราแล้ว <laughs> แกเมาเหล้า <laughs> นะหนอนเมาเหล้าโอ้นี่แผ่นดินกำลังจะสูบเราแล้วอย่างนั้น นะ ทันใดนั้นมีช้างเดินมา ช้างเดินผ่านมา ช้างตัวใหญ่ นะเมื่อเห็นโมดเห็นโคดเราก็ได้กลิ่นน่ารังเกียจมาก ไม่อยากผ่านทางนี้เลยโอ้เปลี่ยนเส้นทางว่างั้น นะ หนอนนี่ก็ เห็นช้างเดินมาแล้วช้างก็เดินหนีเขาว่า โอ้ ช้างนี่ตัวใหญ่เท่าช้างใจให้ใจเท่าปลาซิว ช้างตัวนี้มันกลัวเราว่างั้น <laughs> <laughs> สงสัยช้างนี่มันกลัวเราว่างั้น โอ้ไอ้ช้างว่างั้นร้องด่าช้าง นะจะไปไหนจะรีบไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเราอยู่นี่เราอยู่นี่มา มาซัดกันก่อนว่างั้นหนอนกับช้างหนอนท้าท้าตีช้าง <laughs> นะ หนอนท้าท้าตีกับช้าง นะ ช้างได้ยินเสียงก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรแว่วแว่วว่างั้น พอเดินวนกลับมาดูก็เห็นไอ้หนอนที่มันเมาเมาคูถอยู่ร้องโวยวายอยู่ทีนี้ นะ จะรีบไปไหนกลับมาต่อยกันก่อนว่าอย่างนั้น <laughs> นะโอ้ช้างก็โอ้โห มันกวนประสาทเหลือเกินเว้ย แต่จะเหยียบก็จะเหยียบยังไงล่ะมันเป็นอุจจาระ <laughs> ว่าจะเหยียบก็ยังไงอยู่โอ้ยเอายังไงดีวะเนี่ยว่าไง นะก็วนอยู่โอ้ท้าท้า นะอะไรกันช้างตัวเบ้อเร่อเทอ นะไม่กล้าเหรอ <laughs> ใจทั้งหมดว่างั้น <laughs> นะ นะ ช้างก็เลยเอ๊ะจะจัดการไอ้หนอนตัวนี้ยังไงดีนะว่าอย่างนั้น นะ สักพักหนึ่งก็นึกขึ้นได้ หันก้นมานะ หันก้นมาแล้วก็เลยขี้ใส่ นะ ขี้ช้างก็เลยตกลงมาทับ นะหนอนขาดอากาศหายใจตาย <laughs> นะ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า นะ บุรุษด้วนคนนั้นนะคือหนอน นะแล้วก็ภิกษุผู้นั้นคือช้าง นะส่วนเทวดาที่ผู้เป็นผู้เห็นเหตุการณ์นั้นคือเราตถาคตท่านว่า ท่านเป็นเทวดาที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคือบางทีเนี่ยคนพาลคนเขาเนี่ยเกิดความสำคัญผิดไป ก็ทำให้ตัวเองถึงความชิบหาย ได้เพราะความสำคัญผิดไปของตัวเอง เนี่ยไหมสามารถคือมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่ามันทำให้มันมีได้อย่างนี้นะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องความทะนงตนความถือตัวแบบ แบบหนึ่งนะ ความถือตัวความทะนงตนคือความสำคัญผิดไปเอง นะ